สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วอยู่กับคุณขี้ปาวานนะครับ แต้มพันห้าไป ไม่ใช่ขี้ดิ ขี่ปาวานไปครับผม ไปครับ ดันขึ้นไปเลย ขึ้น ไปครับ โคนไหลครับ โคนไหล โคนไหลเร็ว โคนไหล โคนไหลครับ โคนไหลเป็นน้ำไหลไปเลย ไปครับ ไม้อีกตัวหนึ่งเพิ่มความ ดันไปเลย ดันไปเลย เขาน่าจะทิ่มลงมาตรงๆนะครับ อันนี้ผมเดานะ หรือว่าเขาจะกิน เฮ้ย ไอ้ยา มาแม่งมาเว้ย มาเข้ามา มาทำไม โอเค เราดันโคนขึ้นไปดีกว่า ป้องกันครับผม อืม คุณขี่ปลาวาน คุณ คุณขี่ปลาวาน คุณจะเล่นยังไง คุณจะเล่นแผนอะไรเนี่ย เราจะเอาเม็ดไปเสียบมาเขานะครับ เอาถอยไปแล้ว โอเค ไปครับ ขุนขึ้น เม็ดเหรอ มาสิ เม็ดเจอเม็ดมา เออ ทิมไม่ได้วะ กำลังเขาเหนือกว่า เออ แย่แล้ว แย่แล้ว ไงดีนะ โอเค ไป มาขึ้นฝั่งด้านซ้ายก็ได้ โอ้โห เขาทิ่มเราแล้วครับ เขาทิ่มเราแล้วอ่ะ ไปถอยครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย เขาจะมาทิ่มม้าเราแน่เลยอ่ะ อันนี้ผมเดานะครับ ไปครับผม คิดว่าเขาน่าจะสกรูมาทิ่มม้าเรา นั่นไง เรากินลุกไปก่อนครับผม โอเค แล้วเราก็ให้ดีนะ คนกินดีไหมวะ ไปครับ ถอยครับ อยู่ไม่ได้แล้ว นะ มาดันอีกเว้ย กินเบี้ย อือฮึ มงม้าเราบุกไม่ได้ บุกไม่ขึ้น เอ่อ ซ้อน ซ้อนเรือดีกว่า ซ้อนเรือ มา ซ้อนเรือกัน เขาน่าจะทิ่มเรามาก่อนปะ ซ้อนเรือกันครับ โอเค ไป ไป ไงครับ จะทำไง กินดีครับผม งั้นเราก็รีบดันดีครับ โอเค เราดันตัวนี้ครับผม นี่ กินครับ เฮ้ย ไอ้ยา เขาเอามามาลุกเราก่อนวะ สู้จอด ไปครับ ถอยครับ เอาไงคุณจะกินว่ากินผมกินโคนเอาเอา กินโคนครับอืม ไอ้ยาแล้วก็มาปิดด้วยเว้ยอ่ะกินแม่งอีกตัวหนึ่งเอาแม่งให้หมดเลย ถอนถอนขนถอนขน โอเคถอนขนครับถอนขน ไป กินให้หมดเลยดันขึ้นไป คุ้มแล้วอย่างนี้คุ้มแล้ว คุ้มแล้วคุ้มแล้วโอ้โหมาทางนี้ดีกว่า ลุกเราได้กะ ยังจะลุกเราได้กะวะเนี่ย ถอยครับ เริ่มขาดทุนแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยม้าแม่งแสบว่ะโอเคไปกินแม่งเลยม้า โอเคครับผมอ่ะไปตาเราบ้างไว้เปิดลูกกินเรือ อ่ามี การแบบอย่างนี้เหรอฮะ กินครับผม โอเคบาย อืม ไปครับไปครับไปไปม้าเรามีสองตัว ไปรีบหนีดีกว่าท่านผู้ชม ก่อนที่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าเราขึ้นไปตายแบบวะขึ้นไปตายวะ ขึ้นไปขึ้นไปแพ้เลย เฮ้ยมากินเราแล้วเว้ย เออกินไปครับผม ไป ลงมาลงมาไปตรงนู้นแล้ว ดันขึ้นไปครับ เดี๋ยวรอเขาเผลอนะครับรอจังหวะเขาเผลอ ไป รอจังหวะเขาเผลอไปครับผม อืมเขาลุกตัวนั้นแล้วดันขึ้นไป แล้วดันขึ้นไป เขาจะมาลุกปิดจ็อบเราด้านล่างนะครับท่านผู้ชม ไปเราเอาโค้ดมาล้วงเขาก่อนดีกว่า แล้วก็อย่างนี้ครับ เรียบร้อยปลาเขาต้องตาย ไม่เหลือเขาก็ต้องจ่าย กินซานักนะกินมั่งเลย กินเป็นเกมที่สนุกมากนะครับคุณขี่ปลาวาฬ กินกันเละเทะว่ะเกมนี้ ต่างฝ่ายต่างพลาดอืม ไปครับสร้างกองกำลัง เขาเป็นเรือใช่ไหมโอเค เขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับเพราะว่า อืมทำอะไรไม่ได้เพราะเราเป็นเม็ดโอเคอันนี้เริ่มทำได้แล้วครับเขาจะแยงม้าเรา เริ่มได้แล้วไปป้องกันไว้ก่อน ไปครับผมม้วนม้วนม้วน จะทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเรือมันซอกแซกจังเว้ย ไป กินแม่งเลยดิกินเม็ดแม่งเลยดีกว่า โอเค กินกินกินเม็ดเลยดีกว่า เรามีม้าสองตัวนะครับเขาต้องแบบ อันตรายได้ประมาณนั้น เขาอาจจะตารายเลยประมาณนี้ โอเคไป ใช่ เดินไม่ดีอาจจะโดนลุกกินเรือได้เลยนะครับ อันนี้ ไปครับผม ทำไร เขาจะมาลุกเราแล้วเหรอ เขาจะมาลุกเรานะท่านผู้ชม โอเค อ่ะ เราลุกเขาก็ไปก่อนดีกว่า ปิดจอฟ ลุกไปก่อนครับผม ตัวที่หนึ่ง ถ้าเขาลงมา เราเอาไม้อีกตัวหนึ่งลุกกินเรือเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะหนีไปไง <laughs> เออ เอาว่ะ เอามาสิ มาครับ มา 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 ไอ้เม็ดตัวนี้น่าจะตายแล้ว เรารีบกินแม่งเลยดีกว่าเนี่ย ไอ้เม็ดตัวเนี้ย เนี่ย ป้องกันแล้วไม่ให้หนีแหละ ไม่ให้เม็ดมันหนี ต้องเอาให้ตายครับ ต้องเอาให้ตาย มา รีบจัดการให้ตาย เฮ้ย ต่อว่ะ หนีครับผม เราต้องไล่เม็ด กินเม็ดเข้าไป โอ้โห โอ้โห ไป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  ไปครับ กินเม็ดให้ได้ แย่ว่ะ ผมยังไม่ได้เรียนวิชาผักบุ้งไต่ราว ตายเลยเว้ย ไล่มันจะจนไหมวะเนี่ย โอเค ไปให้แบบเม็ดแบบประจันหน้ากัน ไป เราต้องตะล่อมให้หมด อ้า โอเค ได้ได้ งี้ อย่างงี้มีลุ้น อย่างงี้มีลุ้น อย่างงี้มีลุ้นแล้ว โอเค ชนะเลย